อยากติดมือถือ แปด เครื่องบนขาตั้งตัวเดียว ขอแนะนำเซ็ตขาตั้งตัวตึงรุ่นนี้เลยครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายแบบมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ ที่สามารถติดมือถือหลาย ๆ เครื่องแบบนี้นะครับ และก็ไลฟ์พร้อมๆกันในหลายช่องทาง หนึ่ง เครื่องนะครับไลฟ์สดเครื่องหนึ่งเอาไว้อ่านคอมเมนต์หรือเครื่องข้างล่างเนี่ยเอาไว้เปิดสคริปต์หรือเพื่อนๆสายกีฬาที่เวลาดูกีฬาเนี่ยเช่นบอลมาพร้อมกันหลาย ๆ คู่ เพื่อนๆก็สามารถติดโทรศัพท์มือถือแบบนี้ และดูบอลหลาย ๆ คู่ไปพร้อมๆกันได้ และเพื่อนๆสายเกมเมอร์เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันครับเช่นเปิดหน้าจอเกมนี้เอาไว้และบอทไว้ หรือเอาไว้ใช้กับเกมบางประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือเกมอื่นๆเนี่ยที่อยากเปิดจอไว้พร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถทำได้เลยครับและนอกจากนี้นะครับสายเทรดหุ้นนะครับที่ต้องการดูกราฟหุ้นพร้อมๆกันหลายๆตัวเนี่ยก็สามารถติดตั้งและเปิดดูพร้อมๆกันได้เลยครับและอันสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ test มือถือพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับส่วนอุปกรณ์ที่ได้รับนะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวยึดมือถือครบทุก แปด ตัวเลยนะครับในส่วนของตัวยึดมือถือนะครับก็สามารถหมุนปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับและอันสุดท้ายนะครับที่สำคัญก็คือตัวแขนยึดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่สามารถต่อกับขาตั้งกล้องได้ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาสามารถให้ตัวได้อิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับก้มเงยนะครับหรือเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับและตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับก็สามารถปรับคลายล็อกนะครับแล้วก็เลื่อนเขาทางซ้ายทางขวาเนี่ยได้เหมือนกันเนี่ยอิสระมากๆเลยครับเขามีชื่อว่า วี ซี ที สามหกเก้า แอล และที่สำคัญของเซตนี้นะครับก็ต้องมีขาตั้งที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับนั่นก็คือ YUNTENG รุ่น วี ซี ที หกหนึ่งศูนย์เก้า นะครับซึ่งจะมีความมั่นคงและล้มยากมากๆเลยครับในส่วนของคอขาตั้งตัวนี้นะครับเราก็สามารถปรับระดับสูงต่ำแทนซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีรีโมทชัตเตอร์แถมมาให้ด้วยนะครับสามารถกดชัตเตอร์แบบบลูทูธได้เลยนะครับเซตขาตั้งติดมือถือ แปด เครื่องในตัวเดียว ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ Aiman Shop ได้เลยครับ